ก็คือว่าแมคโดนัลด์ออกไอศครีมบัวลอยสามสีมาค่ะ เห็นคนแชร์ในเพจกันเยอะมาก วันนี้ผ่านก็เลยต้องจัดสักหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าบัวลอยสามสี à la mode นะคะ ส่วนอันนี้เป็นซันเดย์บัวลอยสามสีค่ะ บัวลอยก็คือสีพาสเทลค่ะ และนี่คือคนที่จะมากินวันนี้ค่ะ สีน้องน่ารักมาก ไม่ทันจะอวยน้องแม่ก็กินไปแล้วค่ะ ที่เห็นสีเหลืองๆนี่คือไข่นะคะ ในส่วนของ à la mode นะคะก็จะมีพายด้วย จะมีพายข้าวโพดนะคะ และก็พายเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะ ส่วนตัวชอบพายข้าวโพดมาก และแม่ก็อินกับเผือกมะพร้าวอ่อนมากค่ะ กินกับไอศครีมแล้วก็บัวลอย น้องมีความหนุบหนับ และก็มีกลิ่นอบควันเทียนค่ะ กินเข้ากันกับไอศครีมของแมคโดนัลด์ทุกอย่างลงตัวดีไปหมดเลยค่ะ ของดีแบบนี้อยากให้แม็กเขาขายนานๆค่ะ แต่แอบไปเห็นในป้ายเขาบอกว่าขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา เอาจริงๆของอร่อยแบบนี้ควรที่จะมีขายไปตลอดปะแม่ อร่อยแบบไม่จกตาจริงๆ ไปลองกันได้นะคะที่แมคโดนัลด์ทุกสาขาเลย ถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะ น้องน่ารักมาก น้องบัวลอย